เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยอุลุดอุ้ย ลุดลุด นี่ล่ะ เนียมเนียมเนียม มันจะเสีย ฮะ
ตัวนี้
เด็ก
ไม่แมนบ่แมน
เรียบร้อย เรียบร้อย พร้อมสับครับพร้อมสับ ตักตักแนวตัก พร้อมสับครับ พร้อมสับครับท่านผู้ชม
ปลายางพร้อมสับครับท่านผู้ชม เบรกวิ่งออกอย่างเดียวเลยครับ ตัวนี้นึกว่าไซส์สามโลครับ สาย PE โคตรเหนียวครับ เจอป่าไม้จะลาบงัดอย่างเดียวครับท่านผู้ชม เบรกกึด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 เลยครับ
พร้อมสับครับเอ้ย พร้อมสับครับหลุดหรือขาด หลุดหรือเปล่า
มาแล้วครับไทยมุงนะครับ เริ่มเข้ามาแล้วครับ ไทยมุงมาถ่ายคลิปเรียวนะครับจังหวะปลากัดพอดีนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวผมตักเอง
คนแก่คนเฒ่าแถวนี้มาถ่ายคลิปเต็มเลยครับ
ปลดแล้วดึงดึงเดี๋ยวดึงดึง ดึงอีกอันนึง ดึง ดึงให้มันออกไหมนี่ไหม ปลดดีๆมันสิหลุด แม่นหลุดหรือบุเนี่ย หามย้อนเด้อ หามย้อนเด้อขาดเลย ไปอย่างพร้อมสับ โอ้ ทุลักทุเล พยายามพร้อมสับครับ
ปลาชะโดพุ่นน่ะ มันมันเจ้าได้อีก
ทุลักทุเลครับ ฮุกครับ แม่นครับ พยายามพร้อมสับ ได้ท่านผู้ชม